สามทักษะไม้ตายที่ทำให้คุณทำธุรกิจง่ายในยุคนี้ค่ะ ไปฟังกันเลย ทักษะแรกค่ะ ทักษะการทำคอนเทนต์ด้วยวิดีโอค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเป็นแม่ค้าออนไลน์ เพิ่มยอดผู้ติดตามให้ได้ก่อนเพิ่มยอดขายนะคะ จากการทำคอนเทนต์วิดีโอค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ ถ้าคุณมาเพื่อทำ Affiliate นะ มาเพื่อขายสินค้าจากการติดตะกร้าเนี่ยนะคะ คลิปควรจะไม่เกิน สามสิบ วินาทีนะคะ หรือถ้าคุณต้องการทำคอนเทนต์เพื่อให้ความรู้ หนึ่ง นาทีขึ้นไป TikTok ยิ่งดันคลิปของคุณค่ะ ข้อที่สองค่ะ ทักษะการพูดหน้ากล้องค่ะ หรือทักษะการพากย์เสียงก็ได้นะคะ ทั้งสองทักษะนี้จะต้องใช้น้ำเสียงของคุณค่ะ ทักษะการสื่อสารหรือทักษะการพูดเนี่ยจะต้องมีโทนเสียงนะคะ หรือมีน้ำเสียงที่น่าฟัง คนฟังฟังแล้วเข้าใจนะ ฟังแล้วสบายใจ จะต้องไม่พูดเว่นเว้อนะคะ จะต้องมีการวางแผนข้อที่หนึ่งมาก่อนนะทักษะที่สามค่ะ นั่นก็คือทักษะการไลฟ์ค่ะ ซึ่งสร้างรายได้อย่างมหาศาลในยุคออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณอยากสร้างยอดขายจากการไลฟ์นะคะ และคุณยังเป็นคนที่ไลฟ์ไม่เก่ง ให้คุณไปศึกษา หรือไปเสพคนที่เขาไลฟ์เก่งๆ คนที่เขาไลฟ์แล้วสร้างยอดขายได้เยอะๆนะคะ เพื่อมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองค่ะ ใครดูมาถึงตรงนี้คิดว่าคุณต้องพัฒนาทักษะไหนบ้างคะ ข้อแรกทักษะการทำคลิปวิดีโอ สอง ทักษะการพูด สาม ทักษะการไลฟ์ เม้นมาบอกหน่อยนะคะ